ข้าจึงเลือกท่านไปตีฮัวเอี๋ยงแทน ข้าเข้าใจแล้วครับ อืม ข้าคือแม่ทัพจูล่ง ผู้มาเป็นใคร
แม่ทัพแห่งฮัวเอี๋ยงนามว่าเฉินอิง